หอยแครงคำใหญ่ๆกันไปเลย อื้อหือ สวัสดีครับพี่น้องปองปายสุขุสุขคนพอกันก็ได้กับอีสานพาสวบมื้อนี้สิพากินแปะสะหอยแครงพี่น้องเอ้ย เบิ่งหอยแครงข่อย แดงแบบแดงจึ้งครึ่งได้บันทอบ น้ำจิ้มถั่วตัดของเรานะฮะเห็นบ่ หอยนี่แบบ กรึบแห้งพี่น้องเนี่ย เท่ากับเอา ข้าวปุ้นใส่เลยครับขนมจีน ขนมจีนหรือว่าข้าวปุ้นข้าวปุ้นหรือว่าขนมจีนนะครับใส่ลงไปเห็นไหม แล้วก็เอาหอยแครงไปเลย สองหน่วยสามหน่วยก็ว่าไปพี่น้องเอ้ย แปะซ่าหอยแครงนะครับ หน้านี้นะครับหน้า หอยแครงอร่อย เนี่ย สดๆนะครับเราลวกแบบมีเดียมแรนะฮะดู เห็นบ่ เราก็เอาน้ำจิ้มถั่วตัดเราลงไปเลย ข้นๆนะฮะเบิ้ง กินแบบที่นี่โมมเลย อือหือ อืม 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 แซ่บอืม อืม อืม ถ้าหอยแครงลวกสุกๆมันไม่อร่อยนะทุกคน มันเหนียว ถ้าแบบมีเดียมแบงสิเอ้ยเอือดเตือดพี่น้องเอ้ยเบิ้งนะ แดงอ่องต้องสิแบบเท่ากับ น้ำจิ้มถั่วตัดลงไปเลยเนี่ย สุดยอดโม่มบัดเนี่ยโม่มยังไงเลยเนาะ อือหือ อืม กินเปล่าๆก็อร่อย อืม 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 โคตรแซ่บเลยอืม หอยแครงพรีเมียมอย่างดี อืม แปะสะ อิ่มท้องพร้อมได้สุขภาพพร้อมเพราะว่า เรากินแบบว่า ใส่ผักได้หลาย นะ น้ำจิ้มถั่วตัดอร่อยมากเลยนะทุกคน ไม่บอกสูตรหรอก ก็มีสูตรใครสูตรมันแหละ กินได้หมดเลย ใส่ลงไปเลย อืม อืม แบบว่า ยัมมี่ อืมพี่น้องอืมอืม น้องแพง อูมามิ อืม อืม อูมามิอีเดีย โคตรแซ่บเลยว่ะเถอะ อืม นิดหน่อย อันนี้คำเล็กๆแบบผู้ดีนะ หอยตัวใหญ่ๆอืม นะ เอาก็น้ำจิ้มถั่วตัดราดลงไปเลย เนี่ย ไม่ใช่ถั่วตัดหรอกถั่วลิสงก็ได้หมดแหละเนี่ย อือ บ้า มัน inner ในการกิน อืม แซ่บ อืม นะอืม อืม อืม เกินคำบรรยายพี่น้องแซ่บแห้ง อืม อืม มันจะมีความแบบปัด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  เวลาย่ำมา อืม อืม ไม่อยากพากเลย โหแสบเลย นานๆกินทีนะหอยแครง ว่าเป็นแพงเด้อ กับ มันนานๆทีมันจะมีหอยแบบ เป็นแต่หอยอร่อยอร่อยแบบพรีเมียมแบบนี้เพราะว่าปกติหอยแครงจะมีแบบ อีปูปูตัวน้อยๆอยู่อยู่ข้างในตัวมันอะ แต่วันนี้ คือแบบหอยแครงพรีเมียมเราก็ต้องไปกินแบบแป๊ะซาแบบนี้ ท่านผู้ชมดูสิ น่ากินมากเลยดูดิ เฮ้ย โอ้ยมันโหลแล้วอ่ะ อืม ต้องกินคำใหญ่ๆ อืม คำหน่อยๆบ่คุ้ม อืม เวลาเคี้ยวแบบ ร่วง อืม เยี่ยมมี แซ่บเดี๋ยว ไม่อยากพากเลย แต่ว่าบทคลิป อืม เห็นไหมใส่หอยแครงไปเลย you know and once ดูดิ หอยแครงแบบพรีเมียมได้เออบ่แม่นแบบขี้ๆตดๆได้นี่ เนี่ย ราดลงไปเลย แล้วก็ห่อเลยท่านผู้ชม อืม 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 เบิ้ง อืม บุหูสิสันหาคำใดมา อือหือ อือหือ ดูเสียงหยำรด อันนี้ใส่ไม่ธรรมดาเด้ มันมีเสียง เอส เอ็ม เอส เด้ ถ้ามีเสียง เอส เอ็ม เอส เนี่ย แซ่บกว่านี้ อันนี้ก็แซ่บแล้ว อืมนะมันหล่นลง โอ๊ยตาย อืมนะ หอยแครง ใส่ไปเลย ห่อมันเข้ามา อืมไปตัดอีกแล้วเนาะ บางทีมันก็ยากเด้ยากกับการกินเนี่ย บ่ อืม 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 เวลายำเนี่ยปัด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 โคตรแซ่บเลย อืม อืม เลือดเป็นเลือด อืมโอ้พระเจ้าจอร์จ อืม ดู อืม มา คำสุดท้าย อืม หอยลงไปเลย ปกติสงกรานต์ปีใหม่เนาะกินแบบแปะซะหอยแครงตะกี้ แซ่บคือจังแซ่บว่าซั่นนี่เด้ตะกี้เนาะ แต่ว่าน้องน้อยมันมีเงินซื้อหลาย มือเดียวเนาก็แซ่บทุกมือซุมือนี่โอ้ยสุเกีย โอ้ยห่ามึงเอ้ย อืม กินแล้วนะ อืม อืม อยากให้ลอยอร่อยมาก ทำเนี่ย